ยอุ้ยอุ้ยควบควบควบ
โอเค โอ้ยพี่น้อง มาจากไหนดิโอ้ยขออนุญาตแลนนะครับ
ควบ ควบกัน
โอ้ยของจริงเลย
ไอ้ควบไปแล้วเนี่ยควบ
โอ้ย
ควบควบควบ
อุ้ย
ควบควบ
อย่าบายมันเลยครับอย่าบายมันเลยอย่าเงียงมันอย่าเงียงมัน
อย่าไปไปอย่าไปอย่าไป ตามเหมือนอันนั้น โอ้ยของแท้เลยครับ
อย่าเงียงมันเลยครับอย่าเงียงมันเลยอย่าบายมัน
โอ้ยมาจากไหน
มันสิเต้นลงน้ำ
ระวังระวังผมอันนั้นตายหาท้องไป
เฮ้ย
ตกน้ำ
อันเชิญอันเชิญ
รุ่น โอ้
เอาแม่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายไล่ลงมาปากบ่อง บ้านสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุด น้ำแคบเนาะค่ะเนาะ ยายไล่ลงมาเบิงมองเพิ่น ประมงเพิ่นหาปลาช่วงนี้ปลาย่อนขึ้นหลาย ยายไล่ลงมาเบิง ว่าเพิ่นสิมานบ่ถ้าเพิ่นมานกะ สิขอซื้อเพิ่นมากินแลงเนาะ เรือประมงเพิ่นพ่วงมา ไปปิตะม่วน อุ้ยมองนี่แห้งแคบ แห้งแคบกว่าอยู่ทั้งลุมได้นี่ โอ้ย ร่องน้ำแคบมองนี่แห้งร่องน้ำแคบ <laughs> จบจบจบ <laughs> อุ้ยเพิ่นได้อยู่ ได้สองโตได้สองโต ว้าวได้สองโตปลายอนปลายอนปลายอน ปลายอนปลายอน โอ้ยงามงาม อืมงามงามเลย เอาไปลงน้ำ <laughs> เอาไปลงน้ำ เป็นอยู่ในน้ำ เป็นได้สองโต มันขึ้นมาบ่ทันหลายเนาะ เมื่อเช้านี้คือสิขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
แมน มันสั่งเว้นแน่
อุ้ยเป็นตาอ่อนสอดบ่ได้ลงมาเมื่อเช้านี้เสียดายเด้ เสียดายบ่ได้ลงมา
ตัวตัวหน้าตายเลย ใช่หรอ
ยังลอยอยู่เลย แล้วคือมันตายอีกมันสิมาอีกบ่ นั่งถือเห่ามันไปนั่งยาคู่
ส่งงานไปไงทีวีก็
โอ้ได้เอาลงไป
ไม่เงี้ยวนะครับ
ไม่ยาวยาว
ไม้ใหม่เลยนะครับ
เป็นไดเป็นได
นี่อยู่พี่น้องนี่อยู่
วุ้ ยมีอยู่ ได้อยู่
นี่
ปะยอนปะยอน
นี่ นี่ครับ เวลาเป็นตักนะครับ
นี่ครับนี่
มันจะปล่อยลงทีเลย โอ
ปะยอ้นปะยอน
นี่นะครับพี่น้อง
มันตักลงเลิกเนาะค่ะเนาะ
คือ เป็นวิถีชีวิต ที่สืบทอดมาแต่พ่อแม่บรรพบุรุษ
อันนี้ก็เป็นเป็นภูมิปัญญาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ในการหาปลา
เพิ่นใส่สอนตัก ภูมิปัญญาการหาปลาของเพิ่น
นี่ทั้งนี้
ว้าทั้งนั้นก็มีว้า ทั้งนั้นก็หลาย ว้ายอุ้ยอุ้ยควบควบควบ
โอเค โอ้ยพี่น้องที่เรียกแข่มาจากไหนดิโอ้ยขออนุญาตแลนนะครับ
ควบ ควบควบกัน
โอ้ยของจริงเลย
ไอ้ยควบไปแล้วเนี่ยควบ
โอ
เฮ็ดจังได๋นี่
้ย
ควบควบควบ
โอ้ย
ควบควบ
อย่าบายมันเลยครับอย่าบายมันเลยอย่าเงียงมันอย่าเงียงมัน
อย่าไปบายอย่าบายอย่าบาย ตามเพิ่นอันนั้น
เอาเมนู
โอ้ยของแท้เลยครับ
อย่าเงียงมันเลยครับอย่าเงียงมันเลยอย่าบายมัน
โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
เอาไปให้นุ่ม
มันสิเต้นลงน้ำ
เออโอ้ย
เพื่อกระถายกัน
ระวังระวังผมอันนั้นตายหาท้องไป
เฮ้ย
ตกน้ำไปยางเขานะครับรุ่น
อันเซินอันเซิน
อาจจะทายอย่างนี้
โอ้
เอาแม่
เออคนอันนั้นอยู่เนาะ โอ้ยสุดยอดเลย
แล้ว
โอ
พี่น้อง้
ย
นี่แหละครับ
เจอ ชัดเด็ดเลย
ผมเพิ่งมาเห็นบรรยากาศครั้งแรกนะครับ
อู้
ครั้งแรกบรรยากาศที่เพิ่งมาเห็น
ทาจันดา
ผลงานเพิ่น
ผลงานผลงานสุดยอดเลย
ปลูกอยู่บนนี้หรือจะเอาไปปล่อยเลย ที่มังนาว
ปลูกไว้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ปลูกกลางมัน
เออของแท้ของแท้
เอาไว้ตาฟ้า
ตายตายทั้งหมดผ่าน
โอ้ โอ้ยดีใจน้ำเพลิน
โอ้
ดีใจน้ำเพลินดีใจน้ำเพลิน
เป็นแบบนึง
เรามาสื่อว่า
เป็น
มันเคยได้ย่ำแรงที่แหลมยาม
นครปฐมอ๋อ คนพัทยาอยู่นครปฐมครับผม
อืม โอ้ย
ไกลครับผมเป็นหยังครับ
ยัง
ไกลก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ยัง
คิดว่า
อ่าชม
แปดบ่จักไอ้ที่เขาอยู่ใช่ไหม
ยัง
ชมบรรยากาศของเฮาได้เห็น
ยามก็ได้ ยามก็ได้จังสี่กันยังพ่อยามอยู่ได้เนาะโอ้
คนละสองของกันนะครับ
ย
ตรงนี้ชีวิตเดียวครับของแม่น้ำโขงนะครับ
นะ เราจัดอีกแล้ว ทารุ่นทารุ่น ทารุ่นน้ำกัน นี่พระเอกช่อง ทารุ่นน้ำกัน
ไหนถือปลาใหญ่อยู่บ่จักนอก
อ้าวโอ้ย แห้งจัง ปาดปาด
ปลาดูจัง
เฮียออกน้ำก็มี ของแท้ของแท้ว่าดิหับเอาน้ำเหล้าแน่
โอ้ นี่โคตรแท้
มาโพดแต่เนี่ย
สุดยอดเลย
โอ้ ย
ขึ้นมานี่
ประมาณสองกิโลสามกิโลพุ่นบ่นี่ โอ้ยของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ยไม่ถึงว่าสองสามโล สี่โลห้าโลก็อยู่ดอก
ตักแล้วบ่ทั้งนั้นท่านตักตัก
บ่หอด
บ่ฮอดบ่ฮักก็มาฮอดนี้ โอ้ย
ตัวก็เหลือเนี่ย
โอ้ย
ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกเคยมาเห็นคนใส่ปลา
โอ้ยครั้งแรกเลยที่มาเห็นนี่
มันบ่เว้าเลย
โอ้ย
ยัดแน่กู
โพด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 
คุณน่ะ โอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าเพิ่นตักปลาได้หลายปานนี้ โอ้ยบาทเดียว บาทเดียวจวดจวดเลย
สรุปแล้วเพื่อนกันมาเอาบุญอยู่นี่เนาะ ว่ามึงไงครับมึงเลย
โอ้ย
มาเที่ยว ปลาอพยพนี่ครับถึงฤดูปลาเขาปลา
บ้านนี้ อืมหอดฤดูเนาะ
ชาวประมง
คัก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 เลยอ้วกยวกเลย
เอาหรือว่าสอนเขาผ่านครับ
อ้วกยวกเลย
หลายโหเรื่องบ่คือไป
วัด บ่เคยพอจะเทื่อได้นี่ฮะก็ไม่เห็นในหมองนี่นี่ คักคักคัก
งดไปเฮิงเสือป่า
อืม งดจนหอดคำเนาะ
เดี๋ยวนี้จะไปย้อนน้อย
ย่อยน้อยก็พอดีงามอยู่ซ้ำนี่
ปลา
เออ เป็นตักเอาเมื่อไว้ ขายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสุดยอดเลย
ครั้งแรก
บ่เคยพอบ่เคยเห็น
ตักปลา
มันว่ามีเขาแก้กันเอาหัน
ปลาสอดกระตักสอดบาทเดียวเลยพี่น้อง บาทเดียวกันตักเนี่ย
บาทเดียวคักแน่
ประมาณห้าโล
แต่ว่าขึ้นป้าขึ้นมาบ่ทันหอดจุดนี่ ป้าก็ขึ้นมาหอดหมองนี่
เหลือเดี๋ยว ร่วมก่อน
ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเพิ่นกะกลับขึ้นเมื่อ เรืออยู่พูด อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็จะไล่ฝากเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่เขามาให้กำลังใจยายไล่ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ